สวัสดีจ้า วันนี้คุณตาจะไปฉีดยารอบสองกันพิษสุนัขบ้านะจ๊ะ แต่เอ๊ะ มันเกิดความวุ่นวายอะไรกันเนี่ย
อย่าลืมโปรดติดตามคุณตาด้วยนะครับ มาจากไหน
មកពីផ្ទះ
ឈ្មោះអីប្រាប់ផងចង់ដេញ
ผม ลงมาจุ่มนุ่ม
ខមាឈ្មោះម៉ានិត
มาจากไหน
មកពីផ្ទះ
แรงมาเบื่อ แรงไรอ่ะ แรงไร ห้องแรงมันคือครับ ให้เคยใจมาฮอกกูเรา มาฮอกมาก้าวเรื่องเราเล่ากูวิ่งนอนตะกี้ตกนี่ก็โอ้ หนึ่งคนไม่บายอยู่ เดินก็ไม่ได้ขาก็เจ็บ อีโนตะกี้มาหลบกวนโลกร้านนี่มือเบลอหมดอะก็เลยนี่
สวนของเรานะครับ วันนี้มาโรงพยาบาลมาทำอะไรครับคุณตาจำนง
มาฉีดยาครับ
ฉีดยาครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่สองแล้วครับ
ครั้งที่สองหมอฉีดตรงไหนบ้าง
ฉีดที่แขนซ้ายแขนขวา
แขนซ้ายแขนขวาเลยโอ้ แล้วต้องมาฉีดอีกไหม ต้องมาฉีดอีกกี่ครั้ง
ไม่ได้ถามคุณหมอมาอีกว่า
คุณหมอบอกเดี๋ยวเจอกันอีก4 วัน
ไม่ได้บอกเฮีย
บอกแล้วไงเมื่อกี้เนี่ย เจ็บไหมตอนหมอฉีดเจ็บไหม
เจ็บสิ
เจ็บเหรอ
ฉีดไม่เจ็บพอ บีบยาเข้าไปมันเจ็บ
หายยังใกล้หายยัง
หายแล้ว
เดินได้ยัง
เอาคืนก็จะไม่ถนัด
ไม่ถนัด นั่งรถเข็นดีกว่า สบายไหมนั่งรถเข็นนะ
สบายดีลูก เดินมันสบาย
ไหวเปล่า ไหวไหม
เดินกระเป๊ะกระเป๊ะก็มันไหวอยู่
ชูนิ้วสู้หน่อยเผื่อลง YouTube แฟน YouTube เขาจะได้นั่นสู้เปล่าสู้ต่อไหวอยู่ ไหวไหม
ไหวอยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่โอเค
อย่าลืมโปรดติดตามคุณตาด้วยนะครับ
จบแล้วจ้า